สิบ อันดับมัลแวร์ที่ตรวจพบในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบ มาแล้วครับ ผ่านกันไปแล้วครึ่งปีนะครับ กับเหตุการณ์ COVID-19 และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้เราหายใจหายคอกันไม่ค่อยสะดวกเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่าในหลายๆประเทศก็เริ่มมีการผ่อนปรนในเรื่องของข้อจำกัด หรือการล็อกดาวน์ต่างๆลงกันมาพอสมควรแล้วด้วย แต่ในทางกลับกันพวกการโจมตีไซเบอร์ก็ยังคงใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังไม่มีทีท่าจะผ่อนปรนลงเลยครับ ในไตรมาสที่สองที่ผ่านมา ทาง ESET เองก็มีการตรวจพบว่ามีการโจมตีจากอีเมลและเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ COVID-19 เกิดขึ้นมากมายเลยครับ รวมไปถึงอีเมล phishing ที่เล็งเป้าหมายไปที่ผู้ซื้อทางออนไลน์ โดยแอบอ้างเป็นบริษัทขนส่งพัสดุชื่อดังของโลก ซึ่งตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ในไตรมาสที่หนึ่งครับ ในขณะเดียวกัน การโจมตีในส่วนของการใช้งาน Remote Desktop Protocol หรือตัว อาร์ ดี พี ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่าตอนช่วงไตรมาสที่หนึ่งด้วยเช่นกัน เนื่องจากเป็นจุดที่ถูกละเลยเรื่องความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องครับ การโจมตีนี้จึงยาวต่อเนื่องมาจนถึงไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเลยนั่นเอง อีกหนึ่งสิ่งที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนั่นก็คือ Ransomware ครับ โดยเฉพาะกับเป้าหมายที่เป็นผู้ประกอบการมือใหม่ ที่ยังมองข้ามเรื่องความปลอดภัยในจุดนี้ และมีแนวโน้มที่จะเกี่ยวกับปัญหาข้อมูลรั่วไหล และถูกนำไปประมูลขายบนเว็บไซต์ใต้ดิน รวมไปถึงการปรากฏตัวของ Ransomware ที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android และมาในรูปแบบของโปรแกรมติดตามเกี่ยวกับเรื่องของ COVID-19 ที่แคนาดาด้วยครับ และในส่วนของ malware ที่มีการตรวจพบในช่วงไตรมาสที่สองนี้มีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันครับ อันดับที่หนึ่ง แอล เอ็น เค Agent คงที่อันดับที่หนึ่งจากไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบ ครับ แอล เอ็น เค Agent เป็นไฟล์โทรจันที่ใช้เป็นทางลัด shortcut สำหรับเริ่มการทำงานของไฟล์ครับ โดยแฮกเกอร์มีการปลอมแปลงเป็นไฟล์รูปแบบลิงก์ shortcut ตัวนี้ เนื่องจากว่าผู้ใช้จะไม่ค่อยสงสัยกับลักษณะของไฟล์มากเท่าไหร่ ตัว แอล เอ็น เค Agent ไม่ได้มีฟังก์ชันอันตรายครับ แต่ถูกใช้เป็นสะพานเพื่อเริ่มการทำงานของมัลแวร์ที่เป็นอันตรายมากกว่า อันดับที่ สอง วี บี เอ Trojan Downloader Agent คงที่อันดับที่ สอง จากไตรมาสที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบ ครับ วี บี เอ Trojan Downloader Agent เป็นไฟล์ Microsoft Office ที่ออกแบบพิเศษสำหรับเริ่มทำงานคำสั่งเพื่อดาวน์โหลดและเริ่มทำงานมัลแวร์ครับ ซึ่งส่วนมากจะมาทางไฟล์แนบในอีเมลปลอมหรือพวก Phishing Mail นั่นเอง อันดับที่ สาม WinExploit ซี วี อี สองพันสิบเจ็ด ขีดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสอง คงที่อันดับ สาม จากไตรมาสที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบ ครับ รหัสตรวจจับนี้คือไฟล์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการเจาะช่องโหว่ ซี วี อี สองพันสิบเจ็ด ขีดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสอง ที่พบใน Microsoft Equation Editor ของ Microsoft Office ครับ โดยใช้เป็นด่านแรกเพื่อการแทรกซึมเข้าระบบ เมื่อผู้ใช้เปิดไฟล์แนบที่มาจากอีเมลปลอมหรือ Phishing Mail ตัวช่องโหว่ดังกล่าวก็จะเริ่มทำงานและดาวน์โหลดมัลแวร์ลงมาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เริ่มทำงานครับ อันดับที่ สี่ Doc Trojan Downloader Agent ขึ้นจากอันดับที่ สิบสาม ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไฟล์ Microsoft Word อันตรายที่ใช้ดาวน์โหลดมัลแวร์จากอินเทอร์เน็ต โดยมาในรูปแบบของใบแจ้งหนี้ เอกสารทางกฎหมาย หรืออะไรก็ตามที่ดูว่าเป็นเอกสารสำคัญ ขึ้นอยู่กับแผนการที่แฮกเกอร์ส่งมาในอีเมลปลอมครับ อันดับที่ ห้า เอช ที เอ็ม แอล Fraud ขึ้นจากอันดับที่ สิบสี่ ในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบ ครับ เอช ที เอ็ม แอล Fraud เป็นรูปแบบการหลอกลวงโดยใช้เนื้อหาจาก เอช ที เอ็ม แอล หรือโค้ดที่ออกแบบมาสำหรับเว็บไซต์ที่มีเป้าหมายเป็นเงิน และผลประโยชน์อื่นๆจากผู้ใช้ครับ เช่น เว็บไซต์ปลอม อีเมลปลอม หรือที่เราเห็นกันบ่อยๆในรูปแบบของการได้รับรางวัล iPhone หรือสมาร์ทโฟนต่างๆ อันดับที่ หก เอช ที เอ็ม แอล Phishing Agent คงที่อันดับที่ หก จากไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ครับ เอช ที เอ็ม แอล Phishing Agent เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล อันตรายที่ใช้ในอีเมลปลอม โดยใช้แทนไฟล์อื่นๆ เมื่อมีการเปิดไฟล์จะนำผู้ใช้ไปยังหน้าเว็บไซต์เพื่อขอข้อมูล Username และ Password หรือข้อมูลสำคัญต่างๆ และส่งกลับไปให้แฮกเกอร์ครับ อันดับที่ เจ็ด เจ เอส Agent ขึ้นจากอันดับที่ เก้า ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไฟล์ JavaScript นี้ใช้หลีกเลี่ยงการตรวจจับที่แทรกซึมเข้ามาทางเว็บไซต์ต่างๆ และแสดงหน้าจอดาวน์โหลดไฟล์บนหน้าเว็บไซต์นั้นๆครับ อันดับที่ แปด Win Hack two Equation คงที่อันดับที่ แปด จากไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ครับ Win Hack two Equation เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแฮกระบบของหน่วยงาน National Security Agency หรือ เอ็น เอส เอ ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ แต่ถูกกลุ่มแฮกเกอร์ Shadow Broker นำไปใช้ โดยมีการปล่อยบนอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นเครื่องมือที่แฮกเกอร์นำไปใช้กันอย่างแพร่หลาย อันดับที่ เก้า Win Bunpul ตกจากอันดับที่ สี่ ในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบ ครับ Winbunpul เป็น worm ที่แพร่กระจายผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอกอย่าง ยู เอส บี หรือ External Hard Disk ครับ เป็น botnet ในกลุ่มของ Warshot ครับ หรือเรียกในชื่ออื่นๆว่า Gamarue หรือ Botnet Andromeda ที่เป็นเครือข่าย botnet ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และถูกออกแบบมาให้มีการตรวจจับได้ยากด้วยครับ อันดับที่ สิบ เจ เอส Danger Script Attachment ขึ้นจากอันดับที่ สิบห้า ในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบ ครับ เจ เอส Danger Script Attachment เป็นสคริปต์อันตรายที่แนบมากับอีเมล โดยมีจุดประสงค์ในการแทรกซึมเข้าระบบ และดาวน์โหลดมัลแวร์ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งถูกใช้ในแผนการเผยแพร่กระจายมัลแวร์ ในแผนการใหญ่ๆ เช่น TrickBot และโปรแกรมเรียกค่าไถ่ Ransomware ประเภทต่างๆ ครับ จะเห็นได้ว่าการโจมตีทางไซเบอร์หลากหลายรูปแบบยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะป้องกันการโจมตีเหล่านั้น ก็ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับทางไซเบอร์ให้มากครับ รวมไปถึงมีการใช้งานโปรแกรมรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยปกป้องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ ให้พ้นจากการโจมตีของมัลแวร์ และช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเพื่อนๆด้วยครับ สำหรับวันนี้บอลและ Active Cyber News ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ไอ ที ที่น่าสนใจ รวมทิปการใช้งาน ESET ดีๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Active IT Channel ส่วนถ้าต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกดูจากบนหน้าจอได้เลยนะครับ